เอาเลยครับ 20บาท 20บาทของไม่ไงครับมาเอาครับ
ขนมเทลงวังหันนะบ่ทัน สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนทุกท่านจ้านะคะ อันนี้ขนมถังแตกเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า
เอาถังแตกเจ้าเก้าก็20 บาทครับแต่
ถังแตกเจ้าเก่านะคะ พี่น้อง
เอา
ชุดละ20 ค่ะ
มื้อนี้มันมีบักแตงมาขายน้ำครับมื้อนี้ก็เลยเอื้อน
ขออนุญาตเด้อค่ะเด้ออันนี้ขออนุญาตเด้อนะคะ
ไม่มีบักแตง ไม่ครับปลอดสารครับรับประกันเลย
ขนมถังแตกนะคะพี่น้องจ้า
อยู่เลย
มีสายไหมพร้อมเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะนะคะ
ตรวจได้เลย
ค่ะอยู่เลยค่ะ
นี่ก็ได้เหรอมาเลย
มีหลายหลากมากแนวเด้อค่ะเด้อ
20 บาท
อันนี้ก็จะขออนุญาตลง YouTube เด้อค่ะเด้อนะคะ
หวานดีครับ กรอบ
ฮะ ห่อละ10 บาท
ตำนี่ไม่ต้องได้ปอกเปียกครับนี่
พี่น้องจ้าสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อนะคะสำหรับอันนี้จะเป็นตลาดนะคะ
เอากัน
ขนมถังแตกเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ พี่น้องคะแซ่บๆเด้อจ้านี่นะคะ
มาเลยครับเจ้านี่แหละครับเจ้าโตเจ้าเดิมมาเลย
ชิ้นละ20 บาทนะคะ พี่น้องคะแพงไหมไม่แพงนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นเด้อค่ะ พี่น้อง
ถามว่าขนมเป็นไงได้จำไหม
เอา20 บาท20 บาทถุงมันไงเลยครับมาเอาด้วยครับเด้อ
นะคะ 20 บาทนะคะบ่แม่นแต่ขนมถังแตกเด้อค่ะ พี่น้องคะมีฮอดบักแตงนะพี่น้อง
ปลูกเองครับปลอดสารครับมาเอาเลย
นั่น ดูนะคะพ่อค้าแม่ค้าใจดีใจดีนะคะ พี่น้องขานะคะ นี่นะคะ ให้ดูให้ชมนะคะ
ชุดละ 20ค่ะ
วิธีการทำด้วยนะคะ พี่น้องนี่
20ค่ะ ลด4 ขีดเลยค่ะ
อุปกรณ์หลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อนะคะ การทำนะคะก็ถือว่า
20 บาทโลกกลัวแล้วครับถุงไงเลยหิวเลย
โซนเซจ้ะโซนเซ
เพราะว่า ได้แยกกันแล้วมันผู้หนึ่งขายขนมผู้หนึ่ง
ใกล้สิสุกแล้วค่ะพี่น้องอุปกรณ์ก็ไม่เยอะนะคะ
ขายบักแตงแล้ว
พี่น้องคะมีทุกสิ่งทุกอย่างมีหลายหลากหมากแนวนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่น้องคะทำเองนะคะทำแล้วทำไปขายไปนะคะพี่น้องคะนะคะ
อ๋อแม่ทั้งแตกเจ้าเก่าด้วยครับแต่เสียพระเจ้าครับมาเอา
อันใดคะแม่เลือกได้ชมได้เลยค่
ขนมถังแตกนะคะ
เจ้าครับ
ะ
แล้วก็สายไหมด้วยนะคะ
ขายน้ำ
จะมีสายไหมพร้อมเด้อพี่น้องคะนะคะ ข้างๆก็จะเป็นนะคะ ผลไม้นะคะ50 50 บาทนะคะองุ่นเด้อจ้าเด้อนะคะองุ่นแดงหวานนะคะ พี่น้องค่ะไร้เม็ดพร้อมเด้อ50 บาทนะคะพี่น้อง ยายหลานคิดว่ายายหลานต้องกลับขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่ายายหลานยังไม่ทันได้องุ่นเด้อค่ะเด้อนะคะ กลับขึ้นมาหาสายไหมเด้อจ้าเด้อนะคะ เดี๋ยวยายหลานไปเปลี่ยนโทรศัพท์ก่อนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าโทรศัพท์ยายหลานเอามาผิดเครื่องค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ใครมักใครชอบอีพีนี้ค่ะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามให้นำเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากๆนะคะ
คุณครับคุณทราบหรือไม่ครับว่าน้ำมะพร้าวสดมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายมากมายน้ำมะพร้าวสดๆนอกจากจะทำให้คุณสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วน้ำมะพร้าวยังเต็มไปด้วยสารอาหารธรรมชาติช่วยปรับสภาพความสมดุลของร่างกายคุณที่ดื่มน้ำมะพร้าวสดๆเป็นประจำเนี่ยจึงรู้สึกได้ถึงความแข็งแรงสมบูรณ์ของร่างกาย
คนขายนะคะ คนขายสวยๆนะคะพี่น้องค่ะ มีหอยพร้อมเด้อพี่น้องนี่ของ แท้นะคะ
มันจึงเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทุกคนครับเพียงแค่แก้วเดียวก็ดีสำหรับร่างกายแล้วล่ะครับ
พี่น้องค่ะ ไม่ใช่ธรรมดาเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบอีพี่นี่ก็มาเอาเด้อค่ะเด้อย่างหอยย่างปลาหมึกนะคะ
คุณจะดื่มน้ำมะพร้าวสดๆจริงๆต้องเป็นน้ำมะพร้าวสดๆของคุณสุภาพเท่านั้นนะครับคุณจึงจะได้ลิ้มรสน้ำมะพร้าวสดๆแท้ๆ100%
คนหลายมากเลยจ้ะพี่น้อง
สารหลาย
คนเยอะมากๆนะคะ พี่น้องค่ะให้เบิ่งคนไปก่อนเด้อจ้านะคะ โอ้บอกเลยว่าคนเยอะจริงๆนะคะพี่น้องค่ะ
พอทั้งแต่พอติมานี่มาเอา
เอาเลย มีหลายอย่างนะคะ พี่น้องค่ะ ดูนะคะ พี่น้องค่ะมีเสื้อมีผ้ามีของ กระเป๋านำด้วยค่ะเด้อนะคะสำหรับตลาดนี้นะใหญ่มากนะคะ พี่น้องค่ะตลาดใหญ่เด้อนะคะ เอามาฟังทีด้วยค่ะพี่น้องค่ะให้มาเบิงนะคะ ฝั่งนี้นะคะ เอออันนี้ก็แซ่บเลยพี่น้องค่ะ อันนี้ก็แซ่บนะคะ มีหลายอย่างมากแมวเลยนะโอ้โหอันนี้ พี่น้องจ๋าอันนี้แห้งตาแซ่บเด้อ แห้งหลายอย่างซ้ำ โอ้ถังแตกนะคะ พี่น้องค่ะ เลิศมากนะคะป๊าดพี่น้องค่ะ ให้ร้าน ให้เบิ่งนะคะ พี่น้องเอ๋ย ของอยู่ของกินจ้ะพี่น้องค่ะ ครับผม
อันนี้มันมีน้ำอยู่แต่ว่า
ต้องเบิดก่อน
ไม่ยี่สิบบาท
พี่น้องเบิ่งอันนี้
ทำไมเฮีย
กินเด้อพี่น้องเด้อของกินแซ่บๆเด้อจ้า
กูเลยไม่ถือของ
อุ้ยเลิศมากเด้อพี่น้องเอ้ยคนน่ะปิ้งไก่ ไปกินค่ะพี่น้องเลย เจ๊เจ๊30 30 20เออ จ้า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  เออ ปาดพี่น้องค่ะ บ่หมดง่ายบ่หมดง่ายพี่น้องเลย10 บาท10 บาททางนี้ก็มี10 บาท โอ้ผู้ใดมักแนวใดใดเบิดพี่น้อง35โอ้มีฮอดหมวดฮอดมวยมาทางพี่เด้อ ว่าไงเพื่อน เดี๋ยวรถเขาก่อน เอ้ย มาตลาด โอ้ย
เนี่ยเลยสุดอีกแล้ว ไล่ไล่ขายให้ได้เนี่ยบอกมาเลยตลาดนัดไอ้อันว่าปีวะเนี่ยตัวเนี้ยมาซื้อเลย
จ้าพี่น้องคะ
อยู่หลังมึงวะเนี่ย
หวดมวยเด้อพี่น้องจ๋า ก็ประเภทว่ามันต้องกับงานนี้เนาะ <laughs> มันเป็นงานของเรา
อันนี้แบบเบียร์เทียเลยมาเลย
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋านะคะมวยนะคะเด้
มือแม่มวยเป็ด80 บาทเด้อ ครับ
อมวยหวดมวยหวดมวยจ้านี่ค่ะพ่อค้านะคะพ่อค้าคนกันเองจ้าพี่น้องจ้าบ้านเรานี่เองนะคะ
พ่อค้าหน้าตาหล่อ
เออจ้ารอรอค่ะรอ
บอกว่าซื้อเลยบอกว่าซื้อนี่แล้วนี่ว่าปีเลยพ่อค้าหน้าตาหล่อๆเลยแล้วเนี่ย
<laughs>
บอกมาเลยบริหารตั้งร้านตั้งขายอีกหมดมือแล้วเนี่ย
นี่แหละค่ะพี่น้องจ้านะคะ หวดมวยจ้าหวดมวยบ้านน้องแสนนะคะ พี่น้องค่ะ
ฮอดบ้านน้องแสน
แมนครับน้องแสนครับ
จ้า หวดมวยน้องแสนจ้า
ต้นตลับเลยต้นตลับกลางเสียต้นตลับเลยเมื่อมาต้นรับขึ้นดีพ่อมรับประกันพ่อม
แม่นเหลือก็ว่า
อันว่าขึ้นมาเงี้ยนะมาคารถ
นะ
แม่นเหลือว่าน้องแสนหลักไกลหน้า
อันว่าขึ้นมาเงี้ยเลย คนพะเงี้ยอัน เงี้ยเราใส่มาเนี่ย มวยมาขึ้นมาเงี้ยเราเนี่ย
เออขายดีลีนะคะพี่น้องค่ะนะคะ
แต่เก้าทางคุณมันมีหมอกตามตัว
แมนมันอีกบ้านนึงนะครับ
แม่นค่ะหมวกตาลกับมีอยู่
มันเป็นบ้านใน
เป็นของโนนจานโนนจานโนนจานไก่หน้าแม่นจ้ะ
ปากไก่หน้าอีกบ้านนึง ปากไก่หน้าเป็นกระตัน
ข่อยก็ซื้อแต่ทางคุณแล้ว
แม่นค่ะทนดีจ้ะมันทนดีพร้อมนะคะ สำหรับEP นี้นะคะ พี่น้องค่ะยายหลานให้เบิ้งเต็มๆเลยค่ะจุๆเลยนะคะ
แม่หวานหวานหวาน
หวดมวยหวดมวยนะคะ พี่น้องนะคะวันสุดท้ายจ้าพี่น้องค่ะนะคะ ตั้งแต่ต้นพุ่นจนว่าหอดสอดไทยพี่น้อง เอ้ยเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่นะคะนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ้งนะคะว่า
ไปครับ มาเลยแม่มาเลย
ตลาดนี้มีอย่างแน่นะคะ แนวต้องการเนาะค่ะพี่น้องค่ะแนวพี่แนวน้องมักแนวพี่แนวน้องอยากได้แนวพี่แนวน้องได้เห็นกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะสดๆนะคะพี่น้องค่ะ
ไอ้เนี่ย อันนี้เป็นไรแข้งตรงไม้อันนี้รอยนี้มุ้ย80 บาทมาเลยมุ้ยมุ้ยเปิ่น แม่ อันนี้เป็นไรแข้งเป็นกระเสียบอันนี้มันมุ้ยไม่เปิ่นไง
โดยการนำเสนอนะคะของยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่นะคะพี่น้องนะคะ
แต่ว่าขึ้นดีกันได้ แต่ว่าตัวนี้ไรแข้งตัวใหม่ดิมันก็จะง่ายขึ้นง่ายกัน
บอกเลยว่า
แม่นี่80 บาทแม่
ลูกค้าเพียบนะคะ พี่น้องคะ
ทำว่าเกิดอันว่าเกิดไปมากขึ้นราคารถ
เอาเลยจ้าพี่น้องค่ะเอาเลยแม่เอาเลยเลือกเอาเลยจ้านะคะ
กองเที่ยวเนี่ย
กวาดง่ายกวาดสบายค่ะ
ขึ้นดีดิ
ไม้ยาวนะคะ พี่น้อง
แม่ไรแข้งไรแข้ง
ไม่ละเท่าไรพอค่ะ
50 บาทครับแม่
50 บาทค่ะ
ไอ้ทับปี3 5 3อร่อยอันน้อยอันสั้นเนี่ย
อันน้อยอันสั้นปะนะ
อันสั้น3อร่อยมึงอันสั้น3อร่อย มึงเลยมึงเลย
มีทุกอย่างมีทุกแนวนะคะพี่น้องค่ะ
เนี่ย 3 5 3 อร่อยตัวนี้ตัวสั้น
อันสามอันร้อยก็มีจ้า
เดี๋ยวเลย
อันละ30 บาทวะติ
ไปกวดเด้
40 บาทครับตัวนั้น
อ๋อ ไม่
มันยังหนาดิตัวบางผมบอกมามันห่างไงผมเลือกตัวดีมาเลย
ฟังพี่น้องฟังพ่อค้าเด้อค่ะเด้อนะคะ
ตัวบางเจ้าใส่ค่าเดียวกับรุดเจ้ารับประกันตัวนี้มันแน่นนี่
เออจ้า
เลย
โอเคนะคะ
มันแน่น
พี่น้องคะสำหรับ EP นี้ยายหลานจอมจุนแฟมิลี่ก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านหลายๆเด้อค่ะเด้อนะคะ
อันนี้ก็ 120 บาท เอาใส่ตรงไหนใส่เนี่ยเลย
ให้ดูนะคะในการค้าการขายการซื้อการหากันพี่น้องจ้านะคะ ในบ้านของเฮานะคะ ตลาดสดนะคะอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะคะพี่น้องคะมี2วันต่อเดือนนะคะพี่น้องคะ
300แม่งเลย 120 พอดีครับ ทำว่าเกินเลยไปมางเอาเลยได้เงี้ยพ่อค้า
วันที่2 แล้วก็วันที่
เกิดเอาดีรับประกันเลยมางเอาเลยเงี้ย
12 ของเดือนนะคะ พี่น้อง
คาโรเจนน่ะ
ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านหลาย
เอารอด
ๆ จ้า ใน EP นี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆ
เนี่ย
ปังๆ กันจ้า บ๊ายบาย ขอบพระคุณมาก ๆค่ะ
หาพ่อ